สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาสอนวิธีการดูแชทคนอื่นง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ให้เขารู้นะคะว่าเราดูก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเข้าไปที่ Messenger ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเห็นนะคะข้อความที่เขาส่งมาแล้วเราไม่ได้อ่านก็จะขึ้นสีดำตัวหนาๆเนาะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างแชทแรกเลยนะคะ นี่ถ้าเขาส่งมานะคะปกติเราก็คลิกไปอ่านเนาะแล้วเขาก็จะเห็นว่าเราอ่านแต่ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาไม่เห็นนะคะว่าเราอ่าน ก็ขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะต้องปิด Wi-Fi ไปก่อนนะคะ อ่าเมื่อปิด Wi-Fi ไปแล้วนะคะ เราก็สามารถ เข้าดูแชทได้เลยค่ะ กดไปที่แชทเลยนะคะ อ่าก็คือเราไม่มีเน็ตแล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถอ่านได้เนาะว่าเขาส่งอะไรมาให้ได้ จากนั้นนะคะเมื่ออ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็กดย้อนไปเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดค้างที่ข้อความค่ะ แล้วจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือก mark as unread ค่ะ ก็คือทำเครื่องหมายไว้ว่ายังไม่ได้อ่านนะคะ อ่าแล้วก็คลิกไปเลยค่ะเมื่อคลิกไปแล้วนะคะ ตัวหนังสือสีดำอ่อนๆ ก็จะขึ้นเป็นสีดำเข้มนะคะ ทีนี้เราก็ไปเปิดเน็ตหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ สามารถทำให้เขารู้ได้แล้วนะคะ ว่าเรายังไม่อ่านแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราอ่านนะคะ ก็คือมันจะกลับมาเป็นสีดำเข้มๆแบบนี้เนาะ อ่ะต่อไปค่ะเป็นวิธีที่สองนะคะ ที่เราจะใช้ในกรณีที่มีข้อความเก่าๆที่เราอยากย้อนไปอ่านนะคะ ก็เราจะต้องทำยังไงเนี่ยวิธีที่สองก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เริ่มจากกดค้างที่แชทค่ะ แล้วโดยที่ไม่ต้องปิดเน็ตอะไรนะคะ แล้วกดมาที่คำว่า restrict ค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยจะเป็นคำว่าจำกัดนะคะ แล้วกดไปค่ะ นี่สังเกตนะคะว่าแชทจะหายไป ทีนี้เนี่ยให้เราเลือกที่ขีดสามขีดข้างบนค่ะ ที่เป็นแจ้งเตือนเลขสิบหกข้างบนนะคะ อ่าเลือกไปแล้วกดฟันเฟืองที่ตั้งค่าค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกที่ privacy and safety นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะเป็นความเป็นส่วนตัวกับความปลอดภัยเนาะ ให้เราคลิกไปเลยค่ะ แล้วให้เราเลือกมาที่ restrict account นะคะ ก็คือบัญชีที่ถูกจำกัดไว้ค่ะ เลือกเลยนะคะ นี่ก็จะขึ้นชื่อนะคะ คนที่เราจำกัดไว้ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปอ่านแชทได้เลยค่ะ โดยที่เขาไม่รู้นะคะว่าเราอ่าน และเราเนี่ยสามารถไปอ่านข้อความเก่าๆ หรือว่าอะไรได้หมดเลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็เป็นข้อความเก่าๆเนาะที่เราเคยแชทไว้เนาะ เราก็สามารถเลื่อนไปอ่านได้เลยค่ะ โดยที่เขาไม่รู้เลยนะคะว่าเราอ่าน แต่ถ้าเราอยากจะแชทกับเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากให้เขารู้แล้วนะคะว่าเราอ่านเราก็กด unrestrict ข้างล่างนี่ค่ะ unrestrict นะคะ ก็คือภาษาไทยเนี่ยมันจะขึ้นว่าเลิกจำกัดนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลย ก็สามารถไปแชทกับเขาได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ ลองกดไปนะคะะกดไปแล้ว นี่แล้วก็ขึ้นมาหน้าแชทปกติเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Message เหมือนเดิมปกติทุกอย่างค่ะนี่ ใครที่ติดปัญหาอะไรนะคะ ก็เม้นบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาหาทางช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ